หนึ่งสองสาม
ครับตอนนี้ก็ เดินทางกันมาประมาณสัก เกือบ แปดชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ ออกจากเชียงรุ่งมาประมาณสิบโมง ตอนนี้ก็ คาดว่าน่าเราคาดว่านะครับน่าจะถึงครึ่งทางแล้ว ที่ เวลา ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบจะสองทุ่มเกือบจะสองทุ่มแล้วนะครับก็ ฟ้าก็ยังฟ้าก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ เท่าที่เห็นคนก็ยังยังทำงานอยู่นะครับคนจีนนี่ เขาทำงานกันหนักมาก ช่วงกลางวันของเขานี่เป็นช่วงที่ ช่วงกลางวันนี่เป็นช่วงที่ยาวมาก สองทุ่มก็ ยังไม่มืดนะครับช่วงกลางคืนก็ สั้นแป๊บเดียวนะครับ แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือการ ขับรถของพี่ครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูจังหวะช็อตแซงช็อตนี้ครับ โอ้โห ถนนนะครับถนนที่นี่ไม่มีไม่มีเส้นจราจรบอกครับป้ายเป้ยไม่มีอะไรเลยครับ อาศัยฝีมือและฝีตีนอย่างเดียว ก็เราคาดว่าเราจะถึงที่ ต้าต้าลี่ประมาณตีสี่ตีห้า บรรยากาศโดยรอบก็ เหมือนกันครับเหมือนกับตอนตอนออกมา <laughs> ไม่ไม่ได้ต่างกัน ความรู้สึกเหมือนไปไกลแล้วแต่ก็ พี่เขาอาจจะขับวนก็ได้ ที่จริงก็ไม่ได้อาจจะไกลหรอกแต่เก็บตังค์เราไปแพง <laughs> เลยต้องขับไปดูเหมือนไกลหน่อย วันนี้เราก็ได้เจอกับ ของจีนประเทศจีนของจริงนะครับก็คือเป็นที่เขากล่าวขานมาคือเรื่องห้องน้ำ <laughs> เจอกันเป็นตอนแล้วตัวเป็นเลย แม่ ใครไม่เคยลองมาครับประเทศจีนครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นนั่งรถมาขนาดนี้จากเชียงรายครับ
ก็ เออก็มาได้นะไม่จำเป็นต้องมาเครื่องบินนะครับ ผมว่านั่งรถนี่ ได้บรรยากาศกว่าได้มัน realist กว่านี่ นะครับ ป้าที่อยู่ข้างหลังนะครับก็อ้วกไปแล้ว <laughs> ออกมาครึ่งถุงอ๋อ เหม็นเลยต้องย้ายมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นไงบ้างครับ
ส่วนตัวผมเองนะครับ
ไปเอ็ก
ก็รู้สึกว่ามันดีนะครับ ได้เห็นตั้งแต่เชียงรายข้ามแม่น้ำโขงมาจากลาวจนมาถึงยูนานนะครับ ก็รู้สึกว่าได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศ แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆกันไปนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนนะครับเป็นเสน่ห์ของการเดินทางด้วยรถอย่างหนึ่ง ซึ่งเราไม่สามารถสัมผัสได้จากการเดินทางด้วยเครื่องบิน นะครับ เดี๋ยวพบกันตอนหน้านะครับ